โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ อยู่กับรายการ Fiw TV Cast Gaming ครับผม ก็วันนี้ฮะ เราอยู่กันใน Silent Insanity PT เหมือนเดิมครับ กับ part ที่ 5 แล้ว โอเค ไปต่อเดี๋ยว reload แป๊บ โอเคครับ เตรียม magazine ให้พร้อม นะครับ ก็คาดว่าน่าจะ <coughs> คันคอเล็กน้อยนะครับ ก็สำหรับ part นี้นะฮะ คาดว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายนะครับสำหรับ Silent Insanity นะครับ คาดว่าน่าจะเป็น part สุดท้าย โอเคครับ หยุดนะ นี่คือการปล้น ไม่ใช่อะไรเลย เดี๋ยวนะเช็คก่อน มีกุญแจอะไรหรือเปล่า โอเค ไม่มี ไปแล้ว สวัสดีผีจ๋า ไม่มีผี ทำไมไม่มีผีวะ เราให้ปืนมาทำไม โอเคครับ ไม่มีอะไร เฮียป้ามหาภัยนั้นไม่อยู่เลยใช่ไหม อยู่ไหนวะ อ่ะ ทำไมมันมีกุญแจอะไรให้เก็บไหม ไม่มี เอ้า นี่เรียกว่าไม่มีเลยเลยนะเนี่ย เรียกว่าเดินผ่านง่ายๆเหมือนด่านหนึ่งนะครับ โอเค ไปแล้ว อาจจะ เฮ้ย อ้าว ไม่ผ่านอ่ะ คือยังไง เราเปิดประตูอะไรไม่ครบหรอ หรือว่าจะเป็นประตูไอ้นี่ หรือเปล่า เปิดได้หรอ อาจจะ เอาได้เว้ย อ้าว เวรแล้วไง โอ้โห ถอยเลย โอ้60ให้แม็กมาอย่างเยอะ ยิงเดี๋ยวจะมาแล้วนั่นนั่นเดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยว โอ้โห มึงจะไม่ให้กูตั้งตัวมั้งเลยเหรอ กูล็อก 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 เอาลูกกูหมด เฮ้ย เดี๋ยว กูล็อก กูล็อก กูล็อกครับ กูล็อก เฮ้ย เดี๋ยวดิ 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 เดี๋ยว ลูกแม่งก็หมดเร็วเหลือเกิน ยิง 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 โอเคครับ 1 คนต่อ10 นัด แล้วแม่งมีกี่คนวะเนี่ย โอ้โห เหลือ30 หมดยังวะเนี่ย ปัง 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 เดี๋ยว จะกัดกูอยู่นะ มันเล็งยาก มึงรู้ไหม เอาเสือกหมดอีกลูกก็แม่งก็เหลือเกิน เดี๋ยว เดี๋ยวมึง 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 เลือดเหลือ35 กู reload รอเลย มา มา มึงเข้ามา มึงมา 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 หมดยังวะ แล้วเลยพวกนี้ที่นอนอยู่มันจะลุกขึ้นมาไหม สวัสดีครับ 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 คงไม่ลุกขึ้นมาแดกกูนะ โอเค ขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือ สวัสดีครับคุณทหาร สวัสดีครับ กูยิงกันไว้ก่อน โอเค ดีมาก ประตูนี้หรือเปล่า หรือไง เดี๋ยวต้องขึ้นเครื่อง โอ้ใช่ด้วยครับ ขึ้นเครื่อง หนีกลับ อาจารย์ แล้ว โอ้พระเจ้า เราอยู่กันในไหนเนี่ย ห้องอะไรวะ ไปเปิดประตู แล้วก็โผล่มาที่ อ้าว โผล่ห้องเดิมไปเนี่ย อะไร ยังไง ไม่เข้าใจ อ้าว เป็นอะไรเนี่ย เขาวงกตหรือไง ทำอะไรก็ไม่ได้ เดินได้อย่างเดียว อะไรของมันวะ โดดได้ไหม ได้ อะไรก็ไม่มีให้ สักอย่าง คือยังไงอะ
โอ้ยคือยังไงอะเอาพัดลมไปได้ยังไงอะ
คือยังไง คือยังไงวะเนี่ย มีเตียงพี่หมี สวัสดีครับ อ้าว กระพริบ หน้าจอกระพริบ สวัสดีครับพี่หมีครับ สวัสดีครับ โอเคครับ เปิดประตู อ้าว เดินกลับใช่ปะ หรือเปล่า เราลองดูครับ เพราะมันก็ไม่มีประตูแล้วอะ เราลองเดินกลับดู เจ๊เอ๋ ไม่มี ต้องการอะไรจากกู โอ้โห ประตูอย่างเยอะ บอกเลย โอ้จะ เฮ้ย ศพ จะแดกกูไหมเนี่ย ไม่ได้ อ้าว คือ what อะไร คือยังไง อะไร all zombie ทำไม ซอมบี้ทั้งหมด ทำไม อะไรล่ะ ทำไม อ๋อ โอเคครับ จบแล้ว ใช่ไหม โอเคครับ จบแล้วครับ เคลียร์หมดทุกด่านแล้ว โอเคครับ ก็จบกันไปนะสำหรับ Silent Insanity PT นะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ไปโหลดกันใน Play Store ได้เลยนะครับผม โหลดฟรีครับ ก็วันนี้พอแค่นี้แล้วกัน ลาไปก่อน ไปแล้ว บ๊ายบาย